แล้วแถมอีกนิดนึงนะครับผมอันนี้คือตัวอนาคตนะครับ3 ปีถึง 5 ปีข้างหน้านี่ก็คือมะนาวนะครับมะนาวแบบลูกเล็กสมัยโบราณเรานะครับ เปลือกบางน้ำเยอะน้ำเยอะมากนะครับผมแล้วมันหอมบอกเลยไม่เหมือนกับพวกมะนาวแป้นนะครับแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีมะนาวตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราวางขายยังไงมะนาวตัวเนี้ยก็ดีกว่าแน่นอน 100% เพราะว่าคนนะครับจะชอบมะนาวตัวนี้มากกว่านะครับวันนี้คือผมปลูกเอาไว้เยอะเลยนะเฉพาะในเนี้ยจุดเนี้ยบริเวณพื้นที่เนี้ยประมาณ50ต้น นะครับผมจุดเนี้ย เพราะว่าต่อไปเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า พอได้3 ปี 5 ปีผมก็จะรื้อเกี่ยวกับเรื่องของ ผักชยาออกนะครับเอาไปปลูกที่ใหม่นะครับ ใช้ว่าไปปลูกที่ใหม่ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ผมจะมีมะนาวนะครับผมเป็นสวนมะนาวโบราณมะนาวลูกเล็ก นี่คือแผนงานนะครับผม เต็มไปหมดเลย